สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Enjoy Lifestyle in Denmark จ้า พ่อแม่พี่น้อง มาป่าบักอือ บักอือแล้ว บักอือกับบักฟักทองอันเดียวกันบ่พ่อแม่พี่น้อง
ป่าฟักทองค่ะ
มาคนละป่าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่
ป่านี่เลิศกว่า
สุดลูกหูลูกตาเบิ่งแน่ อันพามาชมจ้ะ บักอือเขาเจ้าหน่วยบักใหญ่ อันบ่ได้มานั่นเลย มาชมซื่อๆจ้า
มาชมซื่อๆ อันลมก็แฮงคือเก่าจ้ามื้อนี้
ลมก็แฮงคือเก่า
มา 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 สิพามาเบิ่งอัน
อันนี้หน่วยน้อย หน่วยอ่อนมันซื่อๆได้นี่ ถ้ามันใหญ่นี่บ่ อุ้ย ส่ำกะต่าบ้านเฮาอะจ้ะ เดี๋ยวตอนมันใหญ่สิพามาเบิ่งอีกรอบจ้ะ วันนี้มัน
หน่วยนั่นไงคักคุณเขา
ป๊าด นี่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  พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่นี่
เห็นบ่จ้ะ
อุ้ย
บักใหญ่หนึ่ง พากันตื่นเต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ว้าว พ่อแม่พี่น้อง บักอื้อหน่วยเดียว เข้ามาใกล้ๆลูก เข้ามาใกล้ๆ หน่วยเดียวกินได้ทั้งตำบลจ้ะ
ปาด หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ปาด ปาด หน่วยนี่บ่แม่น 10 โล 20 โลมันบ่น่ะ
เดี๋ยวถ้ามันสุกหรือมันหยังนี่ เดี๋ยวสิมาซื้อเอาจักหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หน่วยหนึ่งกินได้หมดอำเภอจ้ะอยู่นี่
เอาไปปลูกบ้านเฮาน่ะ
คักขนาดเนาะ
โอ้ มึงเนี่ย
โอ้ ปาด มาเบิ่งจ้า มาเบิ่ง มีแต่หน่วยมันสาบลาบอยู่จ้า เบิ่งแน่นี่ กอหนึ่งนี่หลายหน่วยอยู่จ้า พุ่นน่ะ หน่วยพุ่นน่ะ อันนี้ยักษ์ใหญ่อีหลีจ้า พุ่นน่ะ นอนอยู่ใต้ปุ่มพุ่นน่ะจ้า
นอนอยู่เอดเปดอยู่จ้า
เฮ็ดอยู่เอดเปดอยู่ มีแต่ปลานี่ ปลาหน่วยพุ่นก็บักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ ปาด โอ้ย แม่นหมดเลยนี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หน่วยมันนั่น เห็นบ่จ้า พุ่นน่ะ มันอยู่ใต้ใบแม่จ้า ต้องเบิ่งดีๆเด้อ โอ้ ตาย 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 เดี๋ยวสิพาบูเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวสิว่าจอยตั๋วเด้ โอ้ย ปานแฝดบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองหน่วยอยู่นำกันจ้า เบิ่งแน่จ้า พุ่นน่ะ ปาด พุ่นน่ะ มีตั้งแต่หน่วย โอ้ย คันแข้ว ฟักทองยักษ์ อันนี้ยักษ์จริงๆ พุ่นน่ะ ตาย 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 พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ใบมันนี่ก็ใบบักใหญ่หนึ่งเด้อจ้า บ่แม่นใบน้อยๆเด้อ พุ่นน่ะ อ้าว มาทางว่าแต่บัดนี้ พุ่นน่ะ ผักกาดก็เลย มันผักกาดคือบ่เก็บมาเฒ่าอ่อนๆนี่
แม่นเขาเจ้าปลูกหรือเป็นหยัง
บ่ปลูกบ่ปลูกอันนี้มันเกิดจ้า แต่ว่าบักอื้อฟักทองน่ะเขาเจ้าปลูก
<laughs> เบิ่งนี่
เบิ่งไง
งามงามงาม เอาไปลวกกินกับน้ำพริก
พุ่นน่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะหยอดมันน่ะจ้ะ พุ่นน่ะ อ่อนๆนะ เอ้ย ป้าด สะออนบักอื้อเขาเจ้าจ้ะ ฟักทองโคตรยักษ์ใหญ่ ใหญ่จริงๆ
<laughs>
ใหญ่คัก ใหญ่แน่ ใหญ่อีหลีจ้ะ
โอ้ย บ่แม่นอ่อนซ้อน สะออน
สะออนหลายของเขาเจ้าจ้ะ มื้อนี้พาเพื่อนสาวมาชม แต่ว่าป่าที่จอยไปมื้อนั้นบ่ป่าใหญ่ส่ำนี้จ้ะ อันฟังทั้งพุ่นกันดอกขาวๆ ฟังทั้งพุ่นนั่น ทั้งอันไกลๆตาพุ่น อันนั้น อันมันฝรั่งเด้อจ้าเด้อ มึงไงนี่ เอ้ย ตะกัวใหญ่ๆ ลูกมันเต็มสาบลาบอยู่จ้ะ นะ งามอีหลีเลยจ้ะพุ่นน่ะ ดินนั่นอยู่ทางนี่เขาเจ้าปลูกหยังก็งามหมดนั่นล่ะจ้ะ ดินงาม
ดินเขาเจ้าดินแบบ ดินคล้ายๆดินเหนียวแม่จ้ะ ดินมันซุ่มดีบางแน่นี่พ่อแม่พี่น้อง ดินแบบซุ่มเลยนี่ นี่ ดินบ่ได้แม่นดินทราย มันเป็น เขาเอิ้นดินอิหยังฮึ ดินด้วนบ่ฮึ บ้านเฮา จักดินอิหยังดอก
เบิ่งแต่ใบมันแน่นี่ ใบมันนี่ มึงกอนี่กอเดียวเด้อนี่จ้าเด้อนี่ กอยักษ์ใหญ่เลยนี่ คันแม่นบ้านเฮาปลูกได้กอยักษ์ใหญ่ปานนี้ ขอโทษขอเลขแล้ว <laughs> เอาอีหลีจ้ะ ขอเลขอีหลี มันใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีแม่จ้ะ
พ่อแม่พี่น้องย่างมาทางสิได้บัด
ไปจ้ะ บุกป่าพาดงไป ไปเบิ่ง มื้อนี้อันสิพามาเบิ่งอันป่าฟักทองจ้ะ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
เบิ่งไปพร้อมแล้วก็เก็บอันนี้ไป
เขาตะป่าเห็ดหลายเห็ดก็เกิดนำกับบ่ทันจ้ะ ก็เลยพามาเบิ่งสิ่งสวยงามไปก่อนซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ ช่วงนี้ได้เลาะได้ก็เลยเลาะแหน่จักหน่อยนะจ้ะเนาะ มึงแน่จ้ะ คนน่ะลูกเพิ่น กอฟักใหญ่หนึ่งก้อน ฟักลูก
มันกออีหยังว่ากอโคตรโพด พุ่นน่ะ โมบักแตงแท้ ใหญ่อีหลีอีดอกกระดอก
พุ่นน่ะลูกมันน่ะซาบลาบอยู่จ้ะ
โอ้ย ลูกมัน
ให้เบิ่งลูกมันนะจ้ะเด้อ พุ่นน่ะ มึงจะเอาใบแห้งมันออกก่อน พุ่นน่ะ เห็นบ่จ้ะ ลูกมันใหญ่นี่อีหลีเด้อนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ อันฟักทองอันนั้นป่ายักษ์นี่ ลูกหนึ่งนี่นั่น คนได้หามสองคนได้หามซอยกันพุ่นเด้อจ้ะ อ๋อ พุ่นน่ะลูกเพิ่นสับลาบอยู่พุ่นน่ะ
ลูกมันคักมันแม่
เบิ่งแน่นี่จ้ะ มึงใจสิให้เบิ่งข้างในเด้อ เบิ่งอัน ปาด มีมันนี่ มันแฝดตัวนั้นนะเฒ่า
<laughs>
แฝดอีหลี
แฝด
ฟักทองแฝดจ้ะ บัดว่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เนาะ พุ่นน่ะ
งามแฮง ระวังถอดเด้อ
คักสิเด้อ งามคักงามแน่จ้ะ สะออนไหม แม่นกะซ่าง บ่ได้ลักจ้า งามคักงามแน่ สะออนใบมันจ้ะ กอเขียว กอใหญ่ กอยักษ์อีหลี ออกสะออนแล้วละหายเบิ่งแน่ ป๊าด พวกเจ้ากัน พวกเจ้าคิดว่ามันใบฟักทองหรือใบกวางตัน ใบหยังก็ละ ใบตาลน่ะ ใหญ่อีหลีจ้ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ งามคักจ้ะ แต่สะออน จักสิบอกคำใด แต่สะออนเอาอีหลี
มีเม็ดมันบ่เนาะ
มีละเนาะ งามจ้ะ งามหลาย สะออนยอดคักจ้ะ พุ่นน่ะจ้ะ ใบเพิ่นก็ขึ้นสูงๆ ลูกเพิ่นก็อยู่ใต้ใบพุ่นน่ะ สะออนหลาย ความสวยงามจ้ะ
งามอีหลีจ้ะ
จักสิบอกคำใดพ่อแม่พี่น้อง มันงามอีหลี มันคัก งามคักงามแน่ แม่จะสะออนไปเบิดเอาโลด งามอีหลีเด้เดี๋ยวนี้ ถ้ามันบ้านเฮานะ ปลูกได้ผลผลิตแบบนี้นะจ๊ะ สุดยอดเลยจ้ะ ปุ๋ยเขาเจ้านี่ดีขนาด แต่ดินเขาเจ้าก็ดีนำนะจ้าเด้อ อื้อหือ เบิ่งจ้ะ เบิ่งลูกนี่เด้อ จอยสิให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เห็นบ่จ้ะ อันนี้ก็ยักษ์ใหญ่เลยนี่ เห็นบ่นี่จ้ะ ลูกบักใหญ่เลย กำลังสิแก่ เบิ่งแน่นี่จ้ะ อันนี้ก็น้อยคือกันนะ อุ้ย มันหน่วยบักใหญ่หนึ่งนั่น ลูกเบ้อเร่อเบ้อล่า ป๊าดติโท ป๊าด <laughs> โอ้ ตายสะออนบัดทีนี้ พุ้นนะจ้ะ โอ้ พุ้นนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ พุ้นนะ ลูกหนึ่งก็อยู่อีกอยู่พุ้นนะจ้ะ พุ้นนะ สองลูก สามลูกกอนี่จ้ะ บัดทีนี้หันมาเบิ่งข้างหลังจอยเด้อ บัดทีนี้ เบิ่งลูกนี่จ้า เบิ่งลูกนี่ พุ้นนะ โพดโพอีหลีเด้ บักใหญ่หนึ่งจ้ะ คักแน่จ้ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ เอ้า ยาวใหญ่เลยติ อ้า จิโทจ้ะ ไปไป เพิ่นสาวว่าทางพุ้นนี่หน่วยยาวใหญ่ขนาดว่าซั่น ปัดโท ปัดโท ทั้งใหญ่ทั้งยาวว่าซั่น เพื่อนสาวว่าจะไปนำไปเบิ่งดู อุ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งเขียวว่าซั่น มาไปเบิ่งนำเพิ่นดูจ้าว่าใหญ่ยาวเขียวของเพิ่นเป็นจั่งใด สะออนจ้ะ
อันเขาเจ้าก็ว่าอยู่นี่เนาะ สิได้ไปขออันดอกอันเขาเจ้าเนาะ
ใช่ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าฮะ
นอนยาวอาดลาดเลย
มึงแต่ลำต้นเพิ่นก็เขียวอึมลืมอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งอัน เบิ่งลำต้นเพิ่นนั่นน่ะจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งแต่หมากเพิ่นเนี่ยบัดนี้พุ้นน่ะ ป๊าด ติโท เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง
บักอื้อยักษ์
บักอื้อยักษ์ ยักษ์อีหลีอีหลอ โอ้ ตาย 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 นี่ตะลูก ช่วงนี้มันกำลังเจริญเติบโต พุ้นน่ะจ้ะ อุ้ย ตาสะออน คันแข้ว มันน้อยๆ หน่อยๆ พุ้นน่ะ ดอกเพิ่นพุ้นน่ะจ้ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ
มันมีสองพันธุ์บ่
มันมีสองพันธุ์จ้ะ
เบิ่งพันธุ์สีทอง พ่อแม่พี่น้อง เอามาเบิ่งพันธุ์สีทอง
มาเบิ่งพันธุ์สีทองจ้า
พันธุ์สีทองเบิ่งเลยนี่
อุ้ย
เหลืองอุยหุยอยู่พ่อแม่พี่น้อง
อันนั้น โอ้ย เบิ่งแน่นี่จ้ะ อันป่านี่งามกว่าป่าที่จอยไปอีกเด้อจ้าเด้อ ป่านี่ป่าสุดยอดเลย
สุดยอดเลย จักบาทกันนะ
งามคักจ้ะ อันนี้เป็นหน่วยสีเหลือง อันทางพี้หน่วยสีเขียวเฮ็ดตูดปูดอยู่ผู้เดียวนี่
เฮ็ดอยู่ตูดปูด
เฮ็ดอยู่ตูดปูดอยู่ผู้เดียวนี่จ้ะ เบิ่งใส่เบิ่งเด้อ
เพิ่นมีกล้องวงจรปิดบ่ล่ะ
ปิดกะซ่าง
บ่ได้มาลักจ้ะ
บ่ได้มาลัก มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปซื่อๆ
เนี่ย แม่น นอนคักอีหลีอะ หน่วยบักใหญ่มึง
พุ้นนะจ้ะ พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ
โอ้ย
โอ้ ปักใหญ่
อ่อนซ้อน
ตะคันเขียวคือหยังนี่เด้จ้ะ อันของเขาเจ้าอันเพิ่นปลูกได้งามได้นั่นขนาดเนาะจ้ะเนาะ เนาะ งามคักขนาดจ้าพ่อแม่พี่น้อง มามามา อู้ กอขนาดที่นั่น <laughs> กอผักกวางตุ้งจ้ะ กอเบ้อเร่อเบ้อร่า ปาด ใบคือเขียวแท้ ปาด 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 เอาใบมันไปผัดนั่นใบนวล
เอาเนอะ ย่างออกไปนี่แฮงสิพ้อหลาย เฮาบ่ต้องเอาหลาย เอาพอแซ่บ บุ้ย
มา มา มาลาพ่อแม่พี่น้อง บังออนสิลาเมือนอนแล้ว
พ่อแม่พี่น้อง คลิปสวยคลิปงามก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อ เห็นบ่ เห็นหยังบ่ เอาไปสามสี่ดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยจ้ะ ติ๊ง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  คือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปละจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ